ป่านั้นนะมันมีอาถรรพ์เยอะสัตว์ ก็อันตรายเยอะ เดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวพระอาจารย์นะจะให้ของขลังตัวเองไปติดตัวนะ แล้วเอาไปแจกเพื่อนๆทุกคนนี่ของขลังนะ เอาเรามาร่วมกันทำพิธีปลุกเสกกัน เอาลงมือมาตาม ด้วยอำนาจของ ท่านเทพเจ้ามังกรท่านซุนโกคูและพระถังซัมจั๋ง
เทพเจ้ามังกรซุนโกคูและพระถังซัมจั๋ง
สัตว์ปีกทั้งหลาย
สัตว์ปีกทั้งหลาย
ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
ถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิด
ให้ถอนรักโลภโกรธหลงออก
ให้ถอนรักโลภโกรธหลงออก
แล้วก็ปล่อยวางนะ
แล้วก็ปล่อยวางนะ
ขออำนาจ
ขออำนาจ
ท่านเทพเจ้ามังกร
ท่านเทพเจ้ามังกร
ท่านซุนโกคู
ท่านซุนโกคู
และพระถังซัมจั๋ง
และพระถังซัมจั๋ง
จงบันดาลบุญ
จงบันดาลบุญ
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่มีทั้งหมด
ที่มีทั้งหมด